อ่ะลง สวัสดีครับอาจารย์ลิมครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับผัม
สวัสดีครับท่านผู้ชมคร บทุกท่านเนาะชายพนมมาแล้วเด้อพี่น้อง ก็ มาต่อกันที่เคยสอบถามอาจารย์ลิมว่าเรื่อง เงินไม่มีแม้จะซื้อน้ำต้องกินน้ำก๊อก ถามหน่อยอาจารย์ลิมน้ำก๊อกกับน้ำดื่มมันแตกต่างกันยังไงรสชาติ
ถ้าให้ผมพูดจริงๆนะมันคือมันไม่แตกต่างมันอยู่ที่ความ รู้สึกเราจริงๆนะมันรู้ เออถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยแม่ง ไม่ดีกลิ่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็กินไม่ได้นะ อืมอยู่ที่ความรู้สึกนะ
แต่ว่าผมก็กินอยู่นะว่ามันก็ออกรสชาติเหมือนคลอรีนหน่อยนะ
<laughs>
แต่ก็ต้องกินเนาะเพื่อความอยู่รอด
มันต้องกินแหละเออต้องกินแหละ
คอนเทนต์นั้นก็มีคนมาเข้าให้กำลังใจอาจารย์เอ็มเยอะเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
อ่า ก็ต้องขอขอบคุณ
ทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจกัน
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ครับและทีนี้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์เอ็มเนี่ย ห่างจากครอบครัวมาใช่ไหมครับ
อืมพูดแล้วผมคิดถึง ผมคิดถึงตลอด ใครที่ช่วยเหลือผมใครที่เออ ผมคิดถึงตลอดไม่ลืมผมไม่ลืม
ผมไม่ลืมถ้าผม
ถ้าผมไม่ตายซะก่อน
ไม่ตายซะก่อนผมก็จะไป
เออผมไม่ลืม
ไม่ลืม
อืมผมตอบแทนแน่อืม
ซึ้งมากเลยนะครับก็ใครที่เคยช่วยเหลืออาจารย์เอ็มอยู่ก็ไม่ลืมนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่ลืมผมไม่ลืม <laughs> ยังไม่มี
เนาะแต่ถ้ามีก็ไม่ลืมอ่ะนะครับคนเรามันมีต่ำ
อืม
แล้วก็มีสูง นะครับ
ใช่
ธรรมดา เวลาที่ต่ำแล้วก็ทำใจนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็อยากจะสอบถามอาจารย์เอ็มว่าเอ๊ะ ทุกวันเนี่ยอาจารย์เอ็มอยู่โดดเดี่ยวหรือว่ายังไงครับมีลูกมีเต้าไหมอ่ะถามตรงๆ
อ่าก็มีครับลูกชายหนึ่งคน
อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ตอนนี้เขาน่าจะ20แล้วมั้ง
20
อืม
หล่อมันพ่อ
โอ้จะเหลือเหรอครับ
ผมก็ว่าอาจารย์เอ็มก็หน้าตาเขาค่อนข้างจะดีนะ
เออ อืมคิดถึงอยู่คิดถึงมันคิดถึงอ่ะพูดหยาบๆคิดถึงมันอยู่
คิดถึงมันอยู่นะครับ
อืม อืม
แล้วทีนี้เกิดความรู้สึกยังไงบ้างป้า เราอยู่ห่างลูก แล้วก็ไม่ได้ไปหาลูกนะครับแล้วอาจารย์เอ็ม นอนกลางคืนเนี่ย มีไหมที่เคย
มีนะ
แอบสะอึกคิดถึงลูก
อืมเคยยังเคยฝันถึงมันเลย เคยฝันถึงนั่นแหละเออแม่เขาอะไรเงี้ยผมก็ แล้วผมตื่นขึ้นมาผมก็แบบ แม่งน้ำตาแม่งไหลทุกทีเลย
แล้วเคยได้ยินลูกบอกรักสักทีไหม
เคยอยู่เคยอยู่
เขาบอกว่าไงบ้าง
ก็บอกว่าพ่อเลิกกินเหล้านะเออหนูรักพ่อนะเออ
เขาขออย่างเดียวคือขอให้อาจารย์เอ็มเลิกเหล้า
เออ อืมจริงๆอืมใช่
ด้วยความรักลูกเนาะ ถ้าไม่รักก็คงจะไม่บอกให้พ่อเลิกเหล้า
อืม ผมก็ มัน ผมก็ไม่โทษใครหรอกผมก็โทษตัวเองแหละผมมันทำไม่ได้ไง เขาก็เคยให้ผมไป อันนี้เนาะ เหมือน ให้ยาเลิกเหล้าอะไรเงี้ยเออถ้ากินแล้วแบบเออมันกินไม่ได้ผมก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอืม ผมก็
นี่คือสาเหตุ เคย
อืม
มีคำพูดที่ทำให้อาจารย์เอ็มจุกถึงทรวงไหม ที่ทำให้อาจารย์เอ็มจุกถึงทรวงแบบว่า กั้นไม่อยู่อ่ะ มีไหมที่คำพูดคำไหน
โอ้มี มี มี
คำพูดคำไหน
หยาบหยาบนะเออถ้ามึงเลิกเหล้าอ่ะเออมึงก็ไม่ต้องมีกู
ถ้าเลือกเล่าใช่ไหม
อืมใช่
โอเค ก็เข้าใจ
ใช่ใช่
ก็ทำให้เราสะอึกอยู่นะ
อืมเนี่ยผมไม่มันก็จุกเลยเนี่ยอาจารย์
ครับ
จุก
ถ้าเป็นไปได้นะอาจารย์เอ็ม อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไหม
โคตรอยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยจริงๆผมแม่งโคตรอยากกลับมาอยู่เหมือนเดิมเลยนะเออแต่แบบผมแม่ง ทำตัวของผมเองอ่ะ อืมทำไม่ได้ไง
ผมอยากจะให้อาจารย์เอ็มบอก อะไรสักอย่างกับลูกชายว่า ถึงพ่อไม่ได้อยู่ด้วย ถึงพ่อจะอยู่ห่างไกลที่ว่ามาทำงานห่างลูกทุกวันเนี่ย ความในใจของพ่ออยากบอกกับลูกอ่ะ
คิดถึง คิดถึงมากเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแต่คิดถึงคิดถึงมาก
คือแบบ ความรู้สึกของพ่อนะครับ
อืม
ถ้าวันหนึ่งนะครับได้ไปกอดลูก ลูกบอกรักพ่อเนาะ แล้ว ได้พาลูกทำกิจกรรมอะไร อยู่กับลูกนะครับนั่นคือความ สิ่งที่พ่อต้องการใช่ไหมครับ
ใช่มันเหมือนความฝันของผมเลยนะ แต่ ไม่รู้อ่ะมันเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนมัน ไม่รู้อ่ะแต่ผมอยากมีวันนั้นนะ
โอเค
จริงๆจริงๆผมอยากมีวันนั้น
ก็ ถึงกับน้ำตาซึมเลยนะครับ น้ำตาผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อนะครับ เช็ดน้ำตาก่อนอาจารย์เดี๋ยวผมจะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์เอ็มแล้วก็พี่น้อง
ได้จ้ะ ได้ได้ได้
ให้อาจารย์เอ็มสู้ต่อไปนะครับรักษาสุขภาพ แล้วก็ ให้ได้กลับไปหาลูก อย่างที่อาจารย์เอ็มฝันไว้นะครับขอ
ผมก็หวังว่า ผมก็ไม่รู้นะผมก็อยากหวังให้คลิปเนี้ยไปถึงลูกผม
ฝากถึงอะไรถึงลูกไหมถ้าลูกดูคลิปนี้ว่าพ่อรู้สึกยังไงกับลูกอ่ะ
พ่อก็รักลูกเหมือนเดิมแหละก็รักแม่มึงเหมือนเดิมแหละ แต่พ่อแม่งทำตัวแย่เอง ก็ต้อง พ่อก็ต้องเข้าใจแหละ ยังไงก็รักเหมือนเดิม
โอเค สุดๆเลยครับผมคลิปนี้ก็ ผมเองก็น้ำตาคลอไปด้วยนะครับก็ เข้าใจอาจารย์เอ็มเลยนะครับลึกซึ้งเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอ็มมากนะครับที่แบ่งปันความรู้สึกระหว่างพ่อกับลูกและครอบครัวเนาะให้ใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะเป็นเหมือนเราหรืออาจจะไม่เป็นเหมือนเรา
ใช่
ให้เข้าใจแนวทางว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไป
จริงๆถ้าแบบ เนี่ยเรายังมีชีวิตอยู่อ่ะเรา ทำตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดอ่ะผมว่าดีที่สุดแล้วนะ
ใช่
ดีกว่าเนี่ยอย่างผมอ่ะมานั่งเสียใจทีหลังว่าทำไมกูไม่ทำตรงนั้นให้ดีที่สุดแล้วมานั่งเสียใจ จริงๆนะ
ครับผมเข้าใจความรู้สึกอาจารย์เอ็มครับ
จริงๆผมฝากFC ชายพนมก็ได้
ครับ พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านนั่นแหละนะครับ
ใช่ใช่ก็ นั่นแหละ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์เอ็มด้วยนะครับ ให้แกได้สู้ต่อไปอย่างมีกำลังใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอ็มมากๆที่แบ่งปันประสบการณ์เนาะและความรู้สึกพ่อกับลูก
ต่อไปแหละ
ที่คิดถึงกัน ที่ห่วงกันอยู่แต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับมันเป็นยังไง นะครับ
ผมก็เสียใจนะผมก็เสียใจที่แบบ ไม่ได้ เลี้ยงดูเขาให้มันดีที่สุด ผมว่า
แต่ ความรักของพ่อ ก็มากที่สุด
มันมีอยู่ผมมีอยู่แล้ว
ครับผมเข้าใจความรู้สึกของพ่อกับลูกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอมมากๆนะครับที่มาแบ่งปันให้ผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ขอให้สุขภาพอาจารย์เอแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับครับลาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ฟังแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
สวัสดี <laughs> ก็ฝากไว้
ฝากไว้นะครับ
ฝากไว้ฝากไว้
อย่าลืมติดตามไว้แล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะครับให้อาจารย์เอ็มแล้วก็ชายพนมนะครับมีกำลังใจทำคลิปและก็ได้มีแนวทางให้กับพี่น้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ